เอ่อ ร่ำรวย ชาแนลนะครับ วันนี้ก็ เฮียตี้ก็พามาดูสวนที่บ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแบะกัน ไปดูแพะ แพะบอกเขาเรียกแพะบอก นี่คือปลาดุกนะครับ โตแล้ว นี่คือกบนะ กบก็จะขึ้นเยอะแล้ว กำลังให้อาหารเนี่ย แกกำลังให้อาหารให้ดูอยู่ โอ้โห อย่างตัวใหญ่เลยครับ อืม เดี๋ยวนะ เราไปดูใกล้ๆกัน มันไม่ค่อยเห็นหุ่งเนาะ
อืมอืมทำเหมือนกัน
เศษผสมผสานพอเพียง
หลายเยอะปลาดุกเนี่ย
ก็ตัวใหญ่อยู่นะครับ มันมืดแล้ว พอดีเพิ่งมาแต่สวนเมื่อกี้เนี่ย ฝนตกหนัก มันก็เลยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ก็เยอะอยู่นะครับ ตัวใหญ่ มันมืดเนาะ เข้ามาช่วง ค่ำๆด้วย ก็เยอะอยู่ ก็ขายครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้ เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ ใต้คลิป มีกบด้วย มีปลาดุกด้วย ก็เยอะ มันค่ำแล้วไม่ค่อยเห็นนะ เป็นมืดๆเนาะ ครับ เดี๋ยวเรามาดูแพะกัน เดี๋ยวนะ แต่ก่อนเป็นฟาร์มเห็ดนะครับ แต่ก่อนแถวนี้ ปลูกเห็ดแต่ก่อนฟาร์มเห็ด พื้นที่หลังบ้านแกกว้างครับ เดี๋ยวไปดูกัน นี่คอกแพะกัน ครับผมนี่ก็ เป็นฟาร์มโคกไก่นะครับ ไก่ตี ของเฮียดำวะ ของเฮียดำครับ เดี๋ยวแกล็อกอย่างดีแล้ว เฮียดำแกไม่อยู่ แกไปดูสวนพอดีแกไป ปลูกอ้อยแกประมาณสองร้อยกว่าไร่วันนี้ แกไปดูสวนอ้อยเดี๋ยวก็ไก่ตีแกครับ ก็สนใจก็เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับ บ้านนี้แกจะ ทำเกษตรผสมผสานแล้วก็ทำหลายอย่าง นี่ก็มีไก่ตีของแก เดินผ่านแล้วมาดูแพะครับ ตัวนี้ ขายทั้งหมดเลยใช่ไหมกี่ตัวนี่ สิบหกตัวนะครับ ขายอยู่ประมาณ หกหมื่นนะครับผม หกหมื่นนะครับผมก็หกหมื่น หกหมื่นบาท เหมาหมดมีสิบหกตัวก็ตัวใหญ่ตัวเล็ก ก็เฉลี่ยก็ตัวละห้าพันเนาะ ตัวเล็กก็มีอยู่สามตัวสี่ตัวนะ ตัวที่กำลังใหญ่สี่ห้าตัวเนี่ย ลูกมันเนี่ย นี่ก็ตัวใหญ่
ตัดใบกล้วยไปให้มันกินเชิญ หิวหิวใบกล้วยเลยเนี่ยหิวเลยเนี่ย
หิวกล้วยแล้วใช่ไหมเนี่ย ก็กำลังสวยครับ แพะพันษามาดูแพะเหรอ นี่ครับผม ก็สวยนะ ขายครับ ขายหกหมื่นเด้อ มาต่อรองได้ครับ มีสิบหกตัวเนาะ สิบหกตัวนะครับ ก็ต่อรองได้มีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กแต่ตัวใหญ่เยอะ มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าสองสี่หกแปดมีอยู่สิบตัวตัวใหญ่นอกนั้นหกตัวอีกสองตัวก็กลางๆอีกสี่ตัวก็เกิดขึ้นใหม่นี่ก็ตัวเยอะอยู่มาดูแพะดิแอะ
สาร
แอะอยู่ดู
น่าสงสารอยากกินหญ้า
ดูเขาลูก
โอ้อยากกินด้วยน่ะ
อยากกินหญ้าใช่ไหมคะ
เออห้องอยากกิน
อืมน่ารักมากเลยครับน่ารักน่าชังซื้อไปเลี้ยงได้ครับหน้ามันยาวเลย
หิว
เนี่ยตัวตัวพระเอกเนี่ยแอะแอะ
หิวแหงอ่า
นะครับมันใบกล้วยใบอะไรมันกินหมดเลยสุดยอดนะครับกินง่ายครับ
เออเนี่ย
ปีนได้บ่เนี่ย
พรรษา <laughs> หนูทำอะไรลูกหนูดูอะไรดูแบะแล้วมันกัดลูกแล้วมันกัด
มันบ่กัดแม่นบ่
บอกบอกกัดแล้ว
นะครับ
หิวแหงเดี๋ยวเออเดี๋ยวสิตัดใบกล้วยให้มันกิน
กินแบบไม่เลือกครับ หนอกไอ้ลำกล้วยมันก็กินนี่นี่นี่ให้มันกินนี่
มันต้องมันต้องซับก่อนนะเห็นบ่ทิ่มเข้าไปทางในยังเป็นท่อนอยู่
ซับก่อนนะ เออมันกินบ่ได้มันต้องซับเป็นท่อนมันนะครับ
มันบ่เหมือนเป็ด
มันกินกินกินง่ายครับดูครับดูตัวใหญ่ด้วยเลยครับ
ไอ้อังโล่ตัวนี้ไอ้จ่าจ่าฝูง
หกหมื่นนะครับพอดีแกไม่มีเวลาแกทำหลายอย่างทั้งสวนอ้อยสวนอะไร
อะอะไรอะ
เกษตรผสมผสานเยอะเลยครับนะครับนะเดี๋ยวไปจับนะลูกเดี๋ยวมันกัดนะหกหมื่นครับต่อรองได้นะครับตัวใหญ่ตัวเล็กผสมผสานกันสำหรับคนที่ชอบเลี้ยง
นี่อยากอุ้มตัวเล็กนี่นะนี่นะ
มันกำลังโตแป๊บเดียวก็โตแล้ว
พรรษานี่นะตัวเล็กนี่นะลูก
ดูตัวใหญ่นะครับนี่
นี่นะอุ้ยโอ้
โอ้โหมันชนเพื่อนเลยเนี่ย
โอ้มันดื้อ
อย่าเฮ็ดเดสาเจ็บมือด้วย
เอ้ยตัวจ่าฝูงอังโล
มันไม่ให้เพื่อนกินได้ค่ะได้ค่ะอืมค่ะ
มันเชื่องเหรอ
เนาะอืมอืมอืม
ระวังกัดลูก
ตัวผู้ใหญ่โอ้ยแพ้ตัวผู้ใหญ่ปล่อยปล่อยลูกปล่อยปล่อยเออ
อืมออกมาลูกเดี๋ยวมันมันตดใส่
ปีน มันปีนไม่สูง
โอ้มันโดดสูงเลย
ปีนได้บ่เนี่ย มันจึงบ่
มันบ่อยากออกเฉยๆด้วยนี่สนใจทักได้เลยครับ
หมดนี่เลยเหรอ
เกษตรผสมผสานตัวนี้หกหมื่นก็เฉลี่ยก็
หมดคอกหมดคอก
ต่อรองได้นะ
อืมหกหมื่นห้าเพื่อต่อคนนะ
ต่อรองได้ครับผม หกหมื่นเผื่อต่อนะครับต่อได้
หกหมื่นห้าเพื่อต่อ
อ่ะกินฮอตอุลมบ่
<laughs> ฝั่งนู้นจะเป็นข้อไก่ตีแก
ไม่เอาเอานี่ภาษาไม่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 ภาษา
ก็ไก่อาจารย์หมุน
นี่ก็ยังอย่างทนนี่เนาะ
คอก
เออ
อืมก็ดีเออก็ทนอยู่มันอยากกินในภาษา ดูมันรอกินดูดูเอาให้เอาให้มันกินนี่มันกินหญ้าเลยโอ้โหมันกินนะภาษาปล่อยปล่อย
เออเอามันกินยาก
อืม หกหมื่นนะครับ
ต้องโหถ้าปล่อยนี่
มันก็ออกแพร่แม่พันธุ์อยู่นี่ตลอดเลยเนาะบ่ได้ปล่อยไปใส่เลยไหมเนาะ
สุเจ้าได้เคยปล่อยให้มันออกไปกินแถวนี้ไม่ได้ปล่อยแถว
ปกติก็น่าทีบอสปะตีบ
กันบริเวณ
ทำแบบกั้นแบบเห็นบอกคอกวัวแบบเกษตรนะ กั้นกั้นไว้เป็นชุดเป็นชุดที่มันกั้นไว้
ส่วนแม่เบิ้ม
กั้นแล้วก็เฮ็ดคอกให้มันเป็นนี้แล้วก็เหมือนงัวนะแล้วก็ต้อนต้อนเข้าคอกเหมือนปกตินะ
อ่า คือเจ้าสิบ่ได้มีปัญหาหญ้ารกเลย
แล้วโตก็สิบ่ได้ยากโอ้ยหญ้าพวกนี้หมด
เจ้ามีเครื่องตัด
ไม่ยาลาบนะมันกินเลยพวกนี้เนาะ
มันจะลาเพลงมักอันนี้
โอ้ยมัน
เคยเห็นมันเล่นกิน
มันเริ่มกินอะไรครับดูดูนะ เฮ้ยเยอะอะไรนี่เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยดูดิ
แพะตัวผู้ใหญ่
เอาให้มันกินนี่ให้มันกินอ่าพ่อให้กินอ่าพันษาให้กินระวังมันกัดมือระวังกัดมือ
แล้วก็
ตัวเล็กตัวเล็ก
อ่าตัวผู้เล็ก
นี่ตัวใหญ่
มันจะกินโทรศัพท์
ดูดั้งเป็นดั้งเลย อย่าเอามือหย่อนเข้าไปในลูกมันกัดนะดูลูกมัน
โอ้ยไม่ได้
ไอ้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 หูน้อย
ไม่เอาฝนตก
เอาลูกเข้ามา มันหิวแล้วครับมันกำลังเริ่มหิวแล้ว
มันจะท้องอืดไหมไม่อืดหรอก
ครับผมก็สนใจก็ทักมาได้นะครับผมสำหรับแบ้นะครับแพะ แพะคอกนี้ก็โอเคนะครับก็มาได้ แต่จะเลี้ยงผสมผสานนะครับก็ดีเหมือนกันเนี่ยตัวใหญ่มากเลยตัวใหญ่มากเลยนะ
โอ้ย ทนทนเนาะ
ก็ดื้อนิดหนึ่งครับ อืม ตัวนี้ชอบร้อง มันกัดมือลูก
มันชอบ
มันชนกันนะ
มันชนกันเลย
นี่ไงลูกนิทานแพะตัวผู้พี่ใหญ่อันนี้เป็นพี่ใหญ่เห็นไหม
แค่ตัวผู้กลาง
ที่มันชนยักษ์อ่ะ ครับยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้นะครับผมถ้าใครสนใจก็
อยากเล่นจัง
โอเคได้เลยนะครับผมติดต่อใต้คลิปเลยนะครับครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามฝากแชร์ด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ